วันนี้ครูแนนนี่จะมาสอนวิธีการตรวจ ATK นะคะ ตอนนี้เนี่ยโอไมครอนเนี่ยระบาดหนักมากแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยคงจะมีเป็นแตะหลักหมื่นนะคะ ต่อวันเนี่ยครูแนนนี่เนี่ยจบเทคนิคการแพทย์จุฬามานะคะ ก็เลยว่าอ่ะจะมาสอนดีกว่า บางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถตรวจ ATK ที่บ้านก่อนเลยก็ได้ค่ะ ครูแนนนี่ก็เลยจะมาสอนวิธีการตรวจที่ถูกต้องนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยยังใช้วิธีการตรวจที่ไม่ถูกต้องอยู่ค่ะ ชุดตรวจที่ครูแนนนี่มีก็จะเป็นชุดอันนี้นะคะ มันจะชื่อ Standard Q ที่มันจะผ่านการรับรองจากอย.มาแล้ว แล้วก็เป็นชุดที่สามารถตรวจโอไมครอนแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีดราม่ากันที่เขาส่งส่งกันใน ไลน์ หรือแชร์แชร์กันนะคะว่าตัว Standard Q เนี่ยไม่สามารถตรวจโอไมครอนได้ แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเขาได้ไปใช้จริงแล้วที่ประเทศแอฟริกาใต้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าสามารถตรวจโควิดตัวโอไมครอนได้ค่ะ นี่ตัว antigen test kit ของคุณแนนนี่นะคะ ในเซตเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเริ่มต้นกันเลยค่ะ ก่อนจะใช้อะค่ะ เราดูก่อนนะคะว่าวันหมดอายุเนี่ยของ Antigen Test Kit เนี่ยเขาหมดอายุหรือยังอย่างของอันเนี้ยคุณแนนนี่อ่ะก็ดูและหมดอายุปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็สามารถใช้ได้ วิธีการใช้เนี่ยเริ่มต้นเราแกะ นี่ฉีกซองออกมาก่อน ปึ๊บ รูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ ตัวช่องเห็นไหมคะ มันจะมีสองช่อง ช่องนี้ช่องกลมๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับหยดน้ำยา ส่วนช่องนี้เขาก็จะไว้สำหรับอ่านผลนะคะ อันนี้ คือถ้วยน้ำยา ถ้วยน้ำยาเนี่ย เขาก็จะมีฟอยล์เอาไว้ให้ ปิดเอาไว้ แล้วก็มีจุก คือตัวฟอยล์เนี่ยค่ะ ตอนเราใช้เนี่ยเราต้องแกะก่อน เสร็จแล้วพอเราเอาตัวก้านสวอปเนี่ยค่ะ จุ่มน้ำยาเสร็จแล้วเราถึงจะใช้ตัวนี้ ที่มันเป็นจุกไว้สำหรับปิดอีกทีนึง เพื่อใช้ในการหยอดกับตัว Antigen Test Kit นะคะ นะ ถ้านี่เราเริ่มต้นแกะเลยค่ะ อย่างที่บอกก็คือนี่เห็นไหมคะ มันจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้ทำให้ไอตัว น้ำยาเนี่ยเขาสามารถตั้งได้อะนะคะ เผื่อมันบัง ต้องหาไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นเดี่ยวๆเนี่ย เราจะไม่ได้กล่องมา ซึ่งปกติไอตัวตั้งของตัวชุดน้ำยาเนี่ย มันจะอยู่ที่กล่องนะคะ ส่วนอันนี้คือก้านสวอป ก้านสวอปเนี่ย เวลาเรา จะใช้ อ่า เห็นไหมคะ มันจะมี พอจะเห็นไหม มันจะมีขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้ ก็คือแปลว่าเวลาแกะออกมาเนี่ย เราจะแกะประมาณครึ่งหนึ่งของก้านสวอบ แล้วเวลาที่เราจับอะค่ะ เราก็จับประมาณตรงขีด ตรงขีดตรงนี้ขอที่ก้านสวอบเขาจะมีบอกอยู่ ส่วนด้านนี้ที่เป็นด้านปลาย ด้านปลายตรงนี้มันจะเป็นด้านที่เอาไว้แยงจมูก ตรงนี้เราห้ามเอามือจับหรือห้ามเอาก้านตรงนี้เลยเนี่ยไปถูกกับอะไรเลยนะคะ นอกจากโพรงจมูกที่เราแหย่เข้าไปไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะปนเปื้อนจากอย่างอื่นมาแล้วทำให้ผลของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านผลได้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อมันมาจากตรงไหนนะคะ มาค่ะ คราวนี้มาถึงวิธีการสวอป ก่อนอื่นเลยในชุด Antigen Test Kit เขาจะให้ leaflet หรือว่าคู่มือการใช้งานมา อ่านก่อนนะคะว่ายี่ห้อที่เราเนี่ยซื้อมา มันจะให้สวอปตรงไหน เพราะว่าโดยปกติแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคุณแอนนี่เอาขึ้นให้ดู คือ โอ้ย อันนี้ภาพซ้อน คือปกติอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นชุด Antigen Test Kit ที่ให้สวอปตรง nasopharynx เห็นไหมคะ nasopharynx เนี่ยมันก็คือเหมือน เดี๋ยวเอารูปขึ้น มันก็คือเหมือนด้าน ด้านหลังคอตรงนี้ คือโพรงจมูกของเราเห็นไหมคะในรูปเนี่ย มันจะขนานกับช่องปากเห็นไหมคะ คือถ้าตรง nasopharynx คือตรงสีน้ำเงินวงวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ ไอ้วงสีแดงเนี่ยที่คุณแอนนี่ชี้ คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ย อ่ะ เลื่อนรูปก่อน เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าสมมติว่าเราอยู่เฉยๆตรงๆแยงเข้าไปเห็นไหมคะ ตามลูกศรสีดำเนี่ย คืออย่างแรกแล้วมันจะติด จะติดจมูก และอย่างที่สอง มันจะเข้าไปแล้วไม่ถึงตรงที่ที่เขาเรียกว่า nasopharynx แปลว่าเราต้องแยงให้ลึกทะลุไปถึงโพรงจมูกด้านหลังนะคะ เวลาจะใช้เนี่ย อย่างตัวนี้ของของคุณแนนนี่เนี่ย ก็คืออ่านและว่ามันจะต้องแยงเข้าไปถึงข้างหลัง หรือว่าจะแยงถึงจมูกก็ได้ คือถ้าแยงถึงจมูกไม่มีปัญหา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันสามารถคนทั่วไปสามารถทำได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันจะต้องเป็น nasopharynx อันนี้จะยาก คุณแนนนี่สอนแบบแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าตัว Standard Q ที่คุณแนนนี่ได้มาเนี่ย มันใช้ตรงโพรงจมูกที่เป็น nasal swab ตรงนี้ก็ได้ หรือ nasopharynx ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำแบบยากให้ดูดีกว่า ก็วิธี อ่ะ แกะซองประมาณครึ่งหนึ่ง มือล้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการตรวจ แอบจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ปลายตรงนี้ห้ามถูกอะไรเลย นอกจากตรงที่เราจะตรวจ เพราะไม่อย่างนั้นปนเปื้อน วิธีการตรวจเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เงยหน้าตามลูกศรสีดำในรูปเนี่ย มันจะชนหมดทุกอย่าง มันจะไม่ถึงจุดที่เราจะตรวจนะคะ วิธีคือเงยหน้านิดนึง แล้วเราใส่เข้าไปเห็นไหมคะ เนี่ยแนวเนี่ยค่ะ แนวตรงๆ ใส่ อ่ะ เงยหน้านิดนึงนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ มันจะไม่เจ็บนะคะ คืออาจจะแบบอ่ะระคายเคืองนิดนึง อ่ะพอถึงแล้วเนี่ย หมุนค่ะ หมุนสิบรอบ เห็นไหมคะเนี่ยคุณแนนนี่สามารถพูดได้นะคะ คือบางคนเนี่ยถ้าเขาแยงไม่ถูกมันจะเจ็บมากแล้วมันจะไม่สามารถพูดได้เลย อันนี้คือวิธีที่ถูกมันจะไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น แล้วก็อ่ะ แล้วก็หมุนสิบรอบ แล้วก็เอาออกมา หลังจากนั้นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวปิดรูป อันนี้คือชุดถ้วยน้ำยานะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีน้ำยาอยู่ที่ก้นถ้วย เราจิ้มปึ้งลงไป แล้วก็บีบนะคะ เนื่องจากว่าน้ำยาเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะไม่ได้เต็มตัวสวอปเท่าไหร่ เราบีบเพื่อให้น้ำยามันท่วมสวอป แล้วหมุนค่ะ หมุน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  สิบรอบนะคะ หมุนไปค่ะ หลังจากนั้น อ่ะ ไอตัวสวอปเนี่ย เวลาทิ้ง ห้ามทิ้งปกตินะคะ มันถือว่าเป็น เป็นของติดเชื้อเรา อ่ะ ถ้าอันนี้ใส่ก้านคืนไปก่อนก็ได้ เพราะสมมุติเผื่อว่ามัน positive ขึ้นมา แปลว่าก้านสวอปเราเนี่ยมีเชื้อโควิดนะคะ แล้วถ้ามันไปวางตรงไหน ตรงนั้นมันก็จะติดเชื้อโควิดไปด้วย อ่า เนี่ยพอเราหมุนเสร็จแล้ว อันนี้คือจุกก้านที่เขาแถมมาให้อีกอันนึง เราใช้แบบนี้ วิธีการแบบนี้ แล้วหยดใส่ตัวกลมๆตรงนี้ อ่า ก็จำนวนกี่หยด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชุดน้ำยาที่เราซื้อนะคะ แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะประมาณ สองถึงห้า หยด อันนี้แล้วแต่ เสร็จแล้ว เราก็รอเวลาค่ะ อ่านในคู่มือก่อนว่าแต่ละยี่ห้อเขาให้รอกี่นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือผลนะคะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วเอ่ออันเนี้ยครูแนนนี่จะเขียนชื่อตัวเอง แล้วก็เขียนวันที่ที่เราตรวจไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ่าวันเนี้ยผลเราเป็นยังไง วิธีการอ่านผลนะคะ ตัว Antigen Test Kit เนี่ยเขาจะมีอยู่สองขีสองอันเห็นไหมคะ ตัว C กับตัว T ตัว C เนี่ยเขาเรียกว่าตัว Control ก็คือตัวที่บอกว่า ถ้ามีขีดนี้ขึ้นมาแปลว่า Antigen Test Kit ชุดนี้สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเส้นตัว C เนี่ยไม่ขึ้น อันนี้มีปัญหานะคะ แปลว่า Antigen Test Kit ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มาตรฐานแล้ว ส่วนผลของเราเนี่ยให้เราดูที่ตัว T ถ้าของเราเนี่ยอย่างของของครูแนนนี่เนี่ยเห็นไหมคะ ขึ้นแค่ตัว C ก็คือตัว control เนี่ยแปลว่า ไม่ได้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนไหนเนี่ยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เส้นมันจะมีขึ้นที่ตัว T ด้วยมันก็จะขึ้นเป็นสองขีดนะคะ เหมือนที่เขาเรียกกันว่าขึ้นกี่ขีด หนึ่งขีดหรือสองขีดเนี่ยแหละค่ะ
กดไลค์กดแชร์เพจรู้ทันประกันและกฎหมายเพื่อเผยแพร่คลิปนี้ให้กับทุกคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกับครูแนนนี่ ครูที่จะทำให้คุณรู้ทันประกันและกฎหมายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ